ไปล่างหนึ่งนะไปล่าง
วางบีดิวางบีดิวางบีดิ วางบีวางบี
วางบีได้ไหม
เอาไว้ล่างตัวท้าย ชิวชิวชิว
Bomb has been planted.
อย่าไปเล่นหลังบ้านไปเล่นหลังบ้านเดี๋ยวเล่นหน้าบ้านให้
หมายต้องเข้าแก๊งก็ได้
อุ้ยนี่ใครวะ
ยาวยาว
ยาวยาวยาวมาแล้วมาใกล้แล้ว
<laughs> หลอกไอ้เหี้ยมันเมื่อกี้มันจะหันตามมากูชักปืนใส่มันยึกเลย
ไม่หันตูดได้เขายิงสักนัดสองนัด
All right, let's move out.
กูหันตูดให้ยิงสี่นัดแล้วสามสี่นัดแล้ว ไม่อยากเล่น skill เหนื่อย
ระเบิดเล่นแม่นเว้ยระเบิดไฟมาแม่น
เออถือปืนเดินไถเลย
วางบีนะ
Bomb has been planted.
ตัวนี้ไหนวะ
ลาก
กลางกลางเปล่า ระวังไว้ล่างด้วย
วายล่างวายล่าง
Chain headshot.
ปาระเบิดไล่กัน <laughs> ไล่มุมเลย
All right, let's move out.
เพราะว่ากูเล่นกูจำได้มาเล่นล่างไงสองรอบละ รอบแรกมานี่ไง เก็บเราหมดเลย
ไม้ล่างตัวหนึ่งนะ
เจ็บหลังอ่ะพี่
กูวิ่งเบียร์นะ
ไม้ล่างตัวหนึ่งไม้ล่างตัวหนึ่งตรงบันไดอ่ะ
ไว้ล่างหนึ่งไว้ล่างหนึ่ง
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เข้าเอเลยตีเอดิ
วางวีตัว
ตีเอตีบีตีบีตีบี
เอ่อไว้บนตัวท้ายไว้บนตัวหนึ่งแล้วก็ในบี ไว้ล่าง ไว้ล่างตัวหนึ่ง แล้วก็ในบี
Bomb has been planted.
ไว้ล่างตาย
กองแก๊งหนึ่งกองแก๊งหนึ่ง
ในเอสองตัว
เฮ้ยขึ้นมาเอขึ้นมาเอสองตัว
มองหน้า
ฉับ ฉับ
มองไม่เห็น
วิ่งบนเนี่ยมันเช็คคนละมุม
ตอนแรกนึกว่าเสียงเพื่อนด้วย หันไป ไม่ใช่แล้ว
Okay, let's go.
ยิงแบบนี้ ยิงไม่ได้เลยตอนนี้
ว่า
ระวังไว้ไอ้เหี้ย ไว้บนหนึ่งนะ
พี่ยิงไงพี่ครับ
ไว้บนไว้บนเมียไว้บน
พี่
เอ้า
สองโอเค
ไว้ล่างไว้ล่าง
ตัวนี้มาไงวะ ไปล่างตัวหนึ่ง
บันไดไว้ บันไดไว้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเล่นยาวนะระวังกลางด้วย
พี่อยู่ยาวไม่อยู่
Double kill.
ยาวอีกตัวนึงนะ เอ้ากูได้สองเหรอ
อืมเจ็บตัวหนึ่งไง
ยาวสองตัว บีสองตัว
เอ้าสะบัดแตกไอ้เหี้ย
Headshot.
เชื่อมเอสองตัว
อุ้ยเชี่ยกูยังงงเลยสะบัดแตก
เชื่อมเอสองตัว
อ่าตูคู่สอง วิ่งไปเลยวิ่งไปอัดเลยวิ่งอัดเลยยิงฟรี
ช่วง บีสองตัวท้าย
ยิงฟรีถือปืน
ยิ
อีกตัวนึงอยู่ในบีวางเอยกไปเอยกไปเอด่วนเลย เอได้เปรียบ
ยกเอยกเอเร็วเร็วเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเอาอยู่เอ
วิ่งวิ่งวิ่งเอาเอา
เฮ้ยอยู่เอดีกว่า
อยู่เอ วางบีวางบีเหี้ยหลอกกู
อยู่เออยู่เอ กลับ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 
กลับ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 
กลับเร็วกลับเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เออวิ่งทันวิ่งทันวิ่งทันวางระเบิดไปวางระเบิดไป
วิ่งไปวางวิ่งไปวางวิ่งไป
แอบแอบ
วางคนหนึ่งโอเค
เนี่ย
Bomb has been planted.
สุดสีสุดสี
มาแล้ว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 
เฮ้ย
ไอ้นั่นยิงไห่นะเอดิยิงขู่ดิอาร์อาร์ยิงขู่ดิ
ไหนไหน ยิงคูยิงคูยิงคู
อาร์ยิงขู่ไปดิอ้าวมันหลุดมันหลุด
เอามันหลุดเขาหลุด
<laughs> ดิจิตอลจัด
ยิงจนหลุดลวนเลยทีนี้ลวนหลุดเลย
<laughs>
ยิงจนเครื่องหลุดอะ
เฮ้ย เต้นเลย
ตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะ โอ้โหระเบิด เดินข้ามไปนาน
อยู่ไหนอะ
ออกหมดเลย
วางเอดิ วางเอเลยวางเอเลยตัวนี้อยู่ยาว
เอ เอ ตัวหนึ่ง เอ ตัวหนึ่งที่วางเลย
เอาวางบีดิ
โดดลงไปแล้ว
ลุมจะลุม มาเลยมา
Bomb has been planted.
หลัง
รู้แล้วมันเข้าหน้าเอช่วยเอก่อน
หน้าบีหน้าบีหน้าบี
บีบีพี
Headshot.
สวยสวย
หน้าบีตัวหนึ่ง
เฮ้ย ใจใจเย็นอย่าลนอย่าลน
ทิ้งมุม
หน้าบีหน้าบีตรงตรงรูปู
อ่ะ ห้องเล็ก ลูงูใช่ไหมพี่
รูปูรูปูเขาเรียก
ลูปูลูปูโอเคโอเค
หายหาย
ไปแล้วอะ
Double Red kill.
มันอ้อมมาแล้ว
Win.